รถเก๋งอีโคค่ะภายในกว้างขวาง กับคันนี้เลยค่ะ NISSAN ALMERA เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง E SPORTECH มาพร้อมกับปี สองพันสิบเก้า ราคาปกติ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เรามีโปรส่วนลดให้กับลูกค้ากันไปเลยค่ะ สามหมื่น บาท ราคาเหลือเพียงแค่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และยังไม่พอ ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียงแค่ หนึ่งพัน บาท จบครบหมดทุกอย่าง ลูกค้าไม่มีเครดิตสามารถทำฟรีดาวน์และไม่ต้องใช้คนค้ำได้ด้วยนะคะ และมาพร้อมกับขับฟรี สอง เดือนช่วยแชร์ค่างวดคนละครึ่งกันอีก สี่ งวด และยังไม่หมดค่ะ มาพร้อมกับการแถมล้อใหม่ยางใหม่ขอบ สิบห้า กันไปเลย ภายนอกมาพร้อมกับกันชนหน้าพร้อมกระจังหน้าโครเมียมลมไฟสไตล์สปอร์ต และยังไม่พอมาพร้อมกับสเกิร์ตข้างและหลัง และที่สำคัญมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ metallic reflector และยังไม่พอมาพร้อมกับระบบไร้ฝ้ากระจกหลังให้ด้วยนะคะ และยังไม่พอมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ข้างหลัง สาม จุดไปเลย ภายในมาพร้อมกับโทนสีดำ และที่สำคัญมาพร้อมกับเบาะผ้าใยสังเคราะห์ไม่อมฝุ่นไม่อมความร้อน และยังไม่หมดค่ะมาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้า และยังไม่พอมาพร้อมกับเครื่องเล่นที่สามารถเล่น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้แอร์แอร์ underlock มาพร้อมกับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้าด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา NISSAN ALMERA หนึ่งจุดสอง E SPORTECH ปี สองพันสิบเก้า ราคาคุ้มๆ ราคาย่อมเยาโปรโมชั่นปังๆ แบบนี้ อยู่ที่ร้าน ZUNNAUTO Center นะคะ คันรถสวยรับประกันซ่อมพร้อมขับที่ร้าน ZUNNAUTO Center ค่ะ